ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง เลขธูปรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 แนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยงวดนี้ 4 1 4 ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ